มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 335 ใช้ตัวสำนึกกวาดสำรวจหลัวซิวยืนยันแล้วว่าบริเวณรอบๆไร้ผู้คนโฉมหน้าของเขาจึงปรนแปรกลายเป็นบุคลิกลักษณะของเย่ห้าวหรานเงาร่างกระพริบที่หนึ่งก่อนจะปรากฏตรงกลางระหว่างผู้บำเพ็ญเซียนหญิงที่หนีเอาชีวิตรอดและฉีชวงชวง เจ้ากำลังตามหาข้าอยู่หรือหลัวซิวยิ้มมุมปากเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าชายชู้ที่ฉีชวงชวงหมายถึงก็คือเขา ในส่วนของผู้บำเพ็ญเซียนหญิงที่ถูกไล่ล่านั้นก็คือชีอยู่หลงแม้โฉมหน้าจะแตกต่างกันยิ่งกว่านั้นคือผู้บำเพ็ญเซียนหญิงณบัดนี้สวยกว่าชีอยู่หลงมากแต่ทว่าในความเป็นจริงทั้งสองคนเป็นคนเดียวกัน เนื่องจากเขาสัมผัสได้ถึงออร่าของชีอยู่หลงเพราะฉะนั้นชีอยู่หลงครั้นเมื่ออยู่ในดาราแห่งกาลเวลานั่นน่าจะเป็นรูปร่างหลังแปลงโฉมหน้าของชีอยู่หลงชีอยู่หลงณเวลานี้ถึงจะเป็นโฉมหน้าที่แท้จริงของนาง เจ้าเองหรือ คุณชายเย่ การปรากฏตัวของหลัวซิวทำให้ฉีชวงชวงและฉีอยู่หลงต่างคาดไม่ถึง ชวงชวงมันก็คือไอ้หมอนั่นที่เจ้าบอกว่าเก่งกาจมากๆนั่นหรือข้างกายฉีชวงชวงมีชายหนุ่มคนหนึ่งกวาดตามองหลัวซิวตั้งแต่หัวจรดเท้าพลางถามอย่างเย็นชาคำหนึ่ง พี่เตียหลงหมอนี่นี่แหละ เมื่อนั้นหากไม่ใช่เพราะข้าใช้ยันทะลุฟ้าหนีไปไม่แน่อาจจะถูกมันสังหารไปแล้วฉีชวงชวงกัดฟันแน่นพลางพูด เฮ้อน้องชวงชวงไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละชายหนุ่มคนดังกล่าวพูดอย่างไม่แยแส จากระดับศักยภาพของพี่เตียหลงสามารถสังหารมันได้ง่ายดั่งปอกกล้วยเข้าปากอยู่แล้ว แววตาทั้งสองข้างของชีชวงชวงเป็นประกายพลางยิ้มพลางพูดชีเตียหลงเป็นผู้ที่ถูกกำหนดแล้วว่าเป็นผู้สืบทอดนายท่านตระกูลฉีในอัมพรเทลคนต่อไป ผลการฝึกตนอยู่ที่กึ่งมกุฎเทพแล้วพรสวรรค์ระดับนี้มาดแม้นว่าอยู่ในมหาโลก1,300ก็ถือเป็นอัจฉริยะที่ไม่เลวมากๆแล้ว แม้ตอนนั้นหลัวซิวจะสังหารหลูเฉิงหลงที่เป็นราชาเทพช่วงปลายภายในกระบวนท่าเดียวทว่าในมุมมองของชีชวงชวงนางกลับรู้สึกว่าคนดังกล่าวไม่มีทางใช่คู่ต่อสู้ของชีเตียหลงอย่างแน่นอนอย่างน้อยผู้ที่อยู่ต่ำกว่าแดนมกุฎเทพไม่มีผู้ใดสามารถเอาชนะชีเตียหลงได้ หากข้าช่วยเจ้าสังหารคนดังกล่าว เจ้าจะให้ผลดีอะไรตอบแทนข้าหรือมีรอยยิ้มที่ดูชั่วร้ายปรากฏบนใบหน้าฉีเตียหลงพลางยื่นมือออกไปลูบไล้เส้นผมสีแดงนั่นของฉีเตียหลง แม้ทั้งสองจะแซ่ฉีเหมือนกัน แทบจะสามารถพูดได้เลยว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบพี่น้องแต่ทว่าฉีชวงชวงเป็นผู้หญิงที่งดงามมากจริงๆพร้อมกับลักษณะธรรมชาติที่ทำให้ผู้อื่นอยากพิชิตเส้นผมสีแดงดุจคบเพลิงร่างกายอุดมสมบูรณ์ประณีตวิจิตรฉีเตียหลงอยากครอบครองมานานมากๆแล้ว ฉีชวงชวงทราบตั้งนานแล้วว่าฉีเตียหลงอยากได้ร่างกายตน ดังนั้นนางจึงกอดแขนข้างหนึ่งของเขาไว้ในบอกทั้งสองข้างที่อ่อนนุ่มลงบนแขนแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนระทวยพี่เตียหลงอยากได้ผลดีอะไรก็ได้หมดเลยเจ้ากะ น่าขยะแขยงเมื่อชีอยู่หลงเห็นภาพเหตุการณ์นี้จึงมีความเยาะเย้ยปรากฏบนใบหน้าที่ขาวซีดทันที น้องยู่หลงคอยข้าสังหารชายชู้ของเจ้าไปเมื่อไหร่ถึงเวลานั้นข้าค่อยสั่งสอนเจ้าดีๆฉีเตียหลงสายยิ้มอย่างชั่วร้ายพลางพูดเมื่อไม่นานมานี้ข้าได้รับวิชาฝึกคู่หนึ่งมารับรองเลยว่าต้องทำให้เจ้าพบเรื่องโศกเศร้าในยามมีความสุขแน่นอน ต่อให้ข้าต้องตาย เจ้าก็อย่าแม้แต่จะคิดว่าจะได้แตะต้องปลายนิ้วข้าชีอยู่หลงทำเสียงทุยทีหนึ่งแล้วพูดอย่างดูถูกมาก ฮ่าฮ่า การปรากฏตัวของเย่ห้าวหรานทำให้สภาพจิตใจที่บีบแน่นของนางผ่อนคลายขึ้นมาเล็กน้อย แม้ศักยภาพของฉีเตียหลงก็แข็งแกร่งมากๆ เช่นกันทว่าฉีอยู่หลงก็ยังมั่นใจในศักยภาพของเย่ห้าวหรานอย่างเต็มเปี่ยม ผู้หญิงหน้าปากแข็งที่สุดแล้วทันทีที่ได้ขึ้นเตียง หญิงที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมและจิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรก็เปลี่ยนเป็นหญิงสำส่อนอยู่ดี ชีเตี้ยหลงหัวเราะอย่างเยือกเย็นก่อนจะนำสายตาจับจ้องไปทางหลัวซิวข้าหมอนี่ที่รกหุ่นกระตาก่อนก็แล้วกัน รูปร่างของชีเตียหลงสูงชะลูดหน้าตาก็ถือว่าไม่เลวเช่นกันถือเป็นหนุ่มงามที่ได้มาตรฐานอยู่แต่ทว่าความชั่วร้ายบนใบหน้าของเขากลับทำให้หลัวซิวรู้สึกขัดตามาก แต่ชีเตียหลงผู้นี้กลับไม่ธรรมดามากพลังเวทและผลการฝึกตนทั้งร่างทรงพลังอย่างน้อยสุดก็สามารถถูกเรียกว่ายอดฝีมือในหมู่นักยุทธแดนเดียวกันอยู่ ผลการฝึกตนของเจ้าก็แค่ราชาช่วงกลางแม้จะสามารถสังหารราชาเทพช่วงปลายทว่าขยะอย่างหลูเฉิงหลงนะข้าก็สามารถสังหารภายในกระบวนท่าเดียวได้เช่นกันไม่รู้ว่าเจ้าจะสามารถต้านทานกระบวนท่าของข้าได้สักกี่กระบวนท่าล่ะ ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นฉีเตียหลงก็หกระเหินเดินฟ้ามุ่งหน้าเดินตรงไปทางหลัวซิวพลังออร่าบนตัวเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน เหมือนภูเขาใหญ่ลูกหนึ่งกดอัดลงไปทางหลัวซิวพร้อมกับเสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่น เป็นออร่าที่ธรรมดาทั่วไปมาก หลัวซิวประเมินค่าอย่างสุขุมเรียบนิ่งราวกับปรมาจารย์โลกยุทธยุคหนึ่งประเมินค่าผู้น้อยคนหนึ่งยังไงอย่างนั้น ช่างโอหังยิ่งนัก จิตสังหารของชีเตียหลงเดือดพล่านยกมือขึ้นแล้วสะบัดออกไปทีหนึ่งรัศมีเทลสองลำแสงก็ยิงตรงออกไปเกิดเป็นเสียงระเบิดดังสนั่นคล้ายเสียงฟ้าร้องทำลายสุญญากาศจนสลายเป็นฝุ่นผง รัศมีเทลสองลำแสงนั่นคือกระบี่บินสองเล่มที่โดดเด่นเล่มหนึ่งสีเขียวเล่มหนึ่งสีฟ้าต่างสอดคล้องกับกฎธาตุลมและอัศนี มีหน้าละชีเตียหลงถึงมั่นใจเช่นนี้ฝึกกฎลมและอัศนีพร้อมกันอีกทั้งกฎสองธาตุนี้ยังสามารถประกอบเสริมซึ่งกันและกันได้ด้วยยอทำให้พลานุภาพเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนักยุทธที่อยู่ภายใต้แดนเดียวกันแทบจะไม่มีผู้ใดที่เป็นคู่ต่อสู้เขาแล้วจะนับประสาอะไรกับผู้ที่ผลการฝึกตนอยู่ต่ำกว่าตน เสียงลมที่โหมพัดกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งร้องคล้องคำร่างคามม้วนพาคมลมสีเขียวที่นับไม่ถ้วนฉีกกระชากสับสิ่งแสงอัศนีทั้งหมดค่อยๆแผ่กระจายออกไปตัดสลับกันจนก่อเป็นแห่อัศนี ผนึกฟ้าดินเพื่อป้องกันไม่ให้หลัวซิวหลบหนี สีหน้าหลัวซิวไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยแม้แต่น้อยเห็นเพียงเขาย่างเท้าก้าวไปข้างหน้าคมลมและแสงอัศนีทั้งหมดพรั่งพรูมาขณะที่พวกมันอยู่ในขอบเขต100 เมตรของเขาอยู่นั้นก็พบว่าปริภูมิบิดเบี้ยวไปอย่างต่อเนื่องรอยร้าวเริ่มปรากฏทีละรอยปริภูมิแต่ละจุดเริ่มทรุดตัวลงกลืนกินการโจมตีทุกอย่างจนหายวับไป ภายในขอบเขตบริเวณ100 เมตรโดยที่มีตนเองเป็นจุดศูนย์กลางถูกหลัวซิวทำให้กลายเป็นอาณาจักรปริภูมิที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมภายใต้การโคจรกฎปริภูมิรอยร้าวและปริภูมิที่ทรุดตัวลงสามารถกลืนกินการโจมตีส่วนมากจนทำให้การโจมตีเหล่านั้นสลายหายไปได้ วิชาการใช้กฎปริภูมิประเภทนี้เป็นสิ่งที่หลัวซิวเพิ่งตระหนักรู้ได้เมื่อไม่นานมานี้เนื่องจากเขาค้นพบว่าตัวเองขาดวิธีการพิเศษในการยึดกุมและใช้กฎมาโดยตลอด เมื่อเห็นว่าหลัวซิวไม่เกรงกลัวการโจมตีของพลังลมอัศนีเลยแม้แต่น้อยสีหน้าของชีเตียหลงจึงเปลี่ยนแปลงไปกฎปริภูมิหรือ มีความรู้สึกอิจฉาอย่างหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวใจเขาเนื่องจากผู้สืบทอดนายท่านคนต่อไปของตระกูลฉีในอนาคต และอัจฉริยะดั่งเขายังไม่สามารถตระหนักรู้ในกฎปริภูมิได้เลย ไอ้หมอนี่มันมีคุณธรรมและความสามารถอะไรไม่นึกเลยว่าจะสามารถฝึกพลังแห่งกฎชั้นยอดได้ด้วยอย่างนั้นหรือ ขอเพียงข้าเจ้าข้าก็จะได้รับวรยุทธ์ของเจ้าไม่แน่ข้าก็สามารถฝึกกฎปริภูมิได้เช่นกัน นึกคิดเช่นนี้อยู่ในใจฉีเตียหลงยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วมีรังสีที่สว่างไสวสะท้อนออกมาจากกระบี่ลมอัศนีทั้งสองเล่มแล้วฟาดฟันตรงไปทางหลัวซิวพร้อมกัน กระบี่ยุทธสองเล่มนี้คือราชาแห่งศัสตราวุธชั้นยอดสุดซึ่งมีพลังแห่งกฎลมอัศนีขั้น5ซ่อนแฝงสามารถสังหารราชาเทพช่วงปลายภายในพริบตาได้อย่างง่ายดายและสามารถทำให้กึ่งมกุฎเทพทั่วไปบาดเจ็บสาหัส หลัวซิวยื่นมือออกไปคว้าหอกยุทธมังกรดำก็ปรากฏอยู่ในมือเขาดุจมังกรพิโรธสีดำตัวหนึ่งพลังยันค่ายโจมตีระดับ9ทั้ง33ยันบวกกับพลังแห่งโลกาดาร่าทั้ง28จุดเมื่อเขาแทงหอกออกไปปริภูมิบริเวณรอบๆจึงว่างเปล่าไปภายในพริบตา หอกนี้ไม่มีกฎใดๆแฝงซ่อนอยู่ทว่ากลับสามารถข่มกฎได้ซึ่งมันก็คือพลังสยบสภพ ตุ้ม เสี้ยววินาทีที่พุ่งชนกันลำแสงสองลำแสงก็พุ่งทะยานขึ้นสู่นภาสูง เห็นได้ชัดเจนแต่ว่ากระบี่ลมอัศนีคู่นั้นถูกหอกเดียวของหลัวซิวกระแทกจนกระเด็นออกไป หอกยุทธของหลัวซิวไม่หยุดชะงักลงเลยแม้แต่น้อยฉีกกระชากบทขยี้ปริภูมิจนแตกสลายอย่างต่อเนื่องแทงตรงเข้าไปทางฉีเตียหลง ฉีเตียหลงรีบตะคอกเสียงดังลั่นในทันทีกระจกบานหนึ่งถูกเขาเรียกออกมากลายเป็นเกราะป้องกันหนึ่งชั้นพยายามต้านทานหอกนี้ของหลัวซิวเอาไว้ และแล้วในเสี้ยววินาทีที่หอกนี้กำลังจะพุ่งชนใส่เกราะป้องกันอยู่นั้นหอกยุทธมังกรดำและร่างกายของหลัวซิวกลับหายวับไปกระทันหัน ช่วยข้าด้วย ชีเตี้ยหลงได้ยินเสียงกรีดร้องอันน่าเทนทาดังมาจากข้างหลังซึ่งเจ้าของเสียงดังกล่าวก็คือฉีชวงชวงนั่นเอง ปริภูมิโยกย้าย ชีเตี้ยหลงตกตะลึงจนหน้าถอดสีเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเมื่อครู่ฝ่ายตรงข้ามใช้กฎปริภูมิโยกย้ายการโจมตีของตัวเองและภายใต้การไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้ฉีชวงชวงไม่มีเวลาทำการป้องกันเลยด้วยซ้ำยิ่งกว่านั้นคือนางกระตุ้นหูไม่ได้เลยด้วย ออร่าความตายที่น่าสยดสยองได้แผ่คลุมฉีชวงชวงเอาไว้และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือนางรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองไม่สามารถขยับได้เลย ทำได้เพียงมองดูหอกยุทธสีดำที่ทิ่มตรงเข้ามากลางหว่างคิ้วตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวอย่างยิ่ง ฟึบ ไม่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันใดๆเกิดขึ้นหอกนี้ของหลัวซิวทะลวงกะโหลกของฉีชวงชวงภายในชั่วพริบตาเดียวถึงแม้นางจะเป็นผู้หญิงที่ดามเย้ายวนคนหนึ่งทว่ากลับไม่คุ้มแก่การให้เขาทนุถนอมอย่างอ่อนโยน ฉีชวงชวงผู้นี้คือบุตรสาวของเจ้าบ้านตระกูลฉีคนปัจจุบันบนตัวมีสมบัติคุ้มกันชีวิตดีๆไม่น้อยเลยทว่ากลับถูกหลัวซิวโจมตีโดยไม่ทันได้ตั้งตัวสังหารภายในวินาทีเดียว สาเหตุที่ทำเช่นนี้นั้นกลับเป็นเพราะหลัวซิวไม่อยากทำผิดซ้ำซากไม่ปล่อยให้ไปตรงข้ามมีโอกาสใช้ยันทะลุฟ้าหลบหนีไปอีกครั้ง กวัดแกว่งหอกยุทธมังกรดำที่อยู่ในมือเร็วๆจนเกิดเป็นเงาลวงคราบเลือดก้อนหนึ่งถูกสะบัดออกไปหลัวซิวโบกมือเก็บแหวนเก็บของของฉีชวงชวงมาด้วยสีหน้าที่เรียบนิ่ง ใบหน้าของฉีเตียหลงเปี่ยมล้นไปด้วยความช็อกทว่าสิ่งที่มีมากกว่าคือความหวาดกลัววินาทีนี้เขาถึงจะเข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังหยอกเล่นกับตนเองอยู่ในเงื้อมมือชัด ฮ่าฮ่า ผู้หญิงที่เจ้าอยากพาขึ้นเตียงด้วยถูกข้าฆ่าไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตาเจ้าแล้วล่ะหลัวซิวหันหน้ากลับไปมองฉีเตียหลง สีหน้าดูไม่มีพิษภัยใด ฮ่าฮ่า เจ้า ฉีเตียหลงถอยหลังกลับไปโดยสัญชาตญาณทว่าเขาก็กัดฟันแน่นอย่างรวดเร็วใส่แยะยิ้มอย่างเยือกเย็นพลางพูดเจ้าก็แค่อาศัยความลึกลับและมหัศจรรย์ของกฎปริภูมิทำการจู่โจมถึงสังหารฉีชวงชวงไปได้เท่านั้นแหละเจ้ากลัวว่าข้าจะร่วมมือกับนาง ดังนั้นจึงเปิดฉากสังหารนางก่อนแสดงให้เห็นว่าศักยภาพของเจ้าไม่ได้แข็งแกร่งมากขนาดนั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้หลัวซิวจึงชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มพลางพูดว่าเจ้าพูดได้มีเหตุผลมากๆทำเอาข้าไร้คำพูดไร้คำตอบเลย อารมณ์บนใบหน้าเรียบนิ่งมากๆยิ่งกว่านั้นคือเหมือนเขากำลังพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งยังไงอย่างนั้นทว่ากิริยาท่าทางในมือของหลัวซิวกลับไม่ช้าเลยจิตสังหารที่แข็งแกร่งซัดสาดผนึกร่างฉีเตียหลงเอาไว้แน่น ฮ่าฮ่า ดาบเงาสายฟ้า ชีเตี้ยหลงตะคอกเสียงดังลั่นมีแสงดาบแสงหนึ่งผ่าเฉือนออกมาจากหว่างคิ้วของเขาแสงอัศนีระเบิดแตกความเร็วในการเคลื่อนที่รวดเร็วอย่างมากมาถึงตรงหน้าหลัวซิวภายในเวลาชั่วพริบตา วิกฤตการณ์หนึ่งทำให้หลัวซิวรู้สึกปวดไปทั่วทั้งร่างกาย เขากระตุ้นชุดรบมกุฎเทพโดยไม่ลังเลใจเลยแม้แต่น้อย เพื่อคุ้มกันทั่วทั้งร่างตน ต่าง แสงดาบที่เหมือนดังเงาลวงหนึ่งเล่มผ่านลงบนร่างกายเขาจนสะเก็ดไฟกระเด็นไปทั่วทุกสารทิศ ชุดรบมกุฎเทพของตระกูลจู้เหตุใดมันถึงอยู่บนตัวเจ้าได้ ต่างก็มาจากตระกูลมกุฎเทพในโลกาอัมพรเทลเหมือนกันฉีเตียหลงต้องไม่มีทางไม่คุ้นเคยต่อชุดรบมกุฎเทพชุดนี้อยู่แล้ว แต่ทว่าหลัวซิวเบื่อที่จะตอบกลับคำถามเขาดาบเงาสายฟ้าที่ฝ่ายตรงข้ามเรียกใช้เมื่อครู่นี้ก็เป็นศัตราวุธราชาเช่นกันหากไม่มีการคุ้มกันจากชุดรบมกุฎเทพแค่อาศัยร่างยุทธร่างเนื้อเขาต้องได้รับบาดเจ็บแน่นอน แม้เขาจะไม่เกรงกลัวบาดแผลแต่ในเมื่อสามารถไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เขาถึงกับต้องจงใจไปรับดาบนั้นเชียวหรือ เมื่อเห็นว่าแม้แต่การโจมตีของดาบเงาสายฟ้าก็ยังไร้ประโยชน์ฉีเตียหลงก็หวาดกลัวขึ้นมาแล้วจริงๆรีบเรียกดาบเงาสายฟ้ากลับมาหันหลังและเตรียมพร้อมที่จะบินหนี ทว่าในเวลานี้เองปริภูมิบริเวณรอบๆก็เริ่มแข็งตัวซึ่งนี่คือพันธนาการที่ผนึกรวมขึ้นมาโดยกฎปริภูมิผนึกทางหนีทีไล่ทั้งหมดเอาไว้ ทลาย ฟันดาบเงาสายฟ้าออกไปก็สามารถฉีกกระชากปริภูมิได้อย่างง่ายดายแล้ว ฉีเตียหลงเร่งความเร็วถึงขีดสุดแล้วพุ่งทะยานขึ้นฟ้า กฎที่เขาฝึกคือกฎลมอัศนีจึงเชี่ยวชาญวิชาหนีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสามารถบินออกไปไกลเป็นพันไมล์ได้ภายในชั่วพริบตาเดียว แต่ทว่าจู่ๆฉีเตียหลงกลับรู้สึกว่าความเร็วของตัวเองไม่ได้เร็วอย่างที่จินตนาการเอาไว้ยิ่งกว่านั้นคือมันช้ากว่าความเร็วปกติหลายเท่าตัวมาก รักหรือว่านี่คือกฎลดเวลาในตำนานฉีเตียหลงนึกความเป็นไปได้นี้ขึ้นมาได้ภายในเวลาชั่วพริบตาเบิกตากว้างเผยให้เห็นความหวาดกลัวและหวาดผวาอย่างหาที่สุดไม่ได้ นี่มันเป็นไปได้อย่างไรเขาฝึกกฎชั้นยอดอย่างเวลาและปริภูมิพร้อมกันอย่างนั้นหรือใต้หล้านี้จะมีคนเช่นนั้นอยู่ได้อย่างไร กฎชั้นยอดเพียงอย่างเดียวก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งถูกเรียกว่าบุคคลทรงอำนาจในนักยุทธแดนเดียวกันแล้วเนื่องจากระดับความยากในการฝึกกฎชั้นยอดนั้นยากมากๆเพราะฉะนั้นผู้แข็งแกร่งระดับมกุฎเทพส่วนมากจึงฝึกแค่กฎทั่วไปในประวัติศาสตร์ของตระกูลฉีก็เคยมีอัจฉริยะที่มั่นใจในตัวเองลองฝึกกฎชั้นยอดเช่นกันทว่ามากสุดก็แค่ฝึกถึงแดนเทพมารเท่านั้นก็จะไม่มีการพัฒนาใดๆอีกเลย ราชาเทพที่ฝึกกฎปริภูมิเพียงคนเดียวก็หาพบได้น้อยมากๆ แล้วราชาเทพที่ฝึกปริภูมิและเวลาพร้อมกันมาดแม้นว่าอยู่ในมหาโลก1,300ผู้ที่สามารถทำเช่นนี้ได้ก็คงมีเพียงไม่กี่คนหรอกกระมัง ฉีเตี้ยหลงณวินาทีนี้ตกตะลึงถึงขีดสุดหากเขาทราบตั้งแต่แรกว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้เก่งกาจดุจปีศาจที่น่าสยดสยองและก็เขาไม่มีทางรุกรานคนประเภทนี้แน่นอน ภายใต้ผลกระทบจากกฎลดเวลาความเร็วในการเคลื่อนที่เขาภาคภูมิใจเปลี่ยนเป็นความเร็วที่เคลื่อนที่เหมือนเต่า เงาร่างของหลัวซิวปรากฏตรงหน้าฉีเตียหลงฝ่ายตรงข้ามได้รับผลกระทบทว่าความเร็วของเขากลับไม่ถูกกระทบเลยแม้แต่น้อย เวิง ง้างหอกยุทธมังกรดำขึ้นมาแทงเข้าไปกลางหว่างคิ้วฉีเตียหลงเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีดังกล่าวฉีเตียหลงอยากต้านทานอย่างสุดชีวิตทว่ากิริยาท่าทางของร่างกายเขากลับช้าลงหลายเท่าตัวมาก ฟึบ หว่างคิ้วของเขาถูกแทงจนทะลุภายในชั่วพริบตาเดียวช่องจิตหนึ่งดวงก็ถูกหลัวซิวงัดออกมาอสูรดูดจิตโบราณที่เหมือนดั่งสัตว์เลี้ยงวิญญาณที่เกาะอยู่บนไหล่อ้าปากแล้วดูดทีหนึ่งมันก็กลืนช่องจิตดวงดังกล่าวลงท้องไปแล้ว ตั้งแต่อยู่ในดาราแห่งกาลเวลาจนกระทั่งถึงบัดนี้จำนวนราชาเทพที่หลัวซิวสังหารไปก็มีไม่น้อยแล้ว ซึ่งภายในจำนวนทั้งหมดไม่ขาดแคลนผู้แข็งแกร่งระดับกึ่งมกุฎเทพอสูรดูดจิตโบราณระดับเทพฟ้ากลืนกินช่องจิตไปมากขนาดนี้มันก็ค่อยๆเอื้อมถึงจุดที่ใกล้จะบรรลุและวิวัฒนาการแล้ว ศิษย์พี่เย่ท่าน ชีอยู่หลงที่อยู่ข้างๆมองดูจนเหม่อลอยไปแล้วทุกๆครั้งนางมักจะรู้สึกว่าตนเองประเมินศักยภาพของคนดังกล่าวสูงมากๆแล้วแต่ทว่าผลลัพธ์แท้จริงในทุกๆครั้งกลับยังทำให้นางรู้สึกช็อกมากอยู่ดี นางไม่ทราบแต่อย่างใดว่าทุกคนที่เคยคบค้าสมาคมกับหลัวซิวล้วนรู้สึกเช่นเดียวกันทุกครั้งที่พวกเขารู้สึกว่าตนเองเข้าใจศักยภาพของหลัวซิวดีแล้วจากนั้นพวกเขาก็มักจะค้นพบว่าสิ่งที่พวกเขาเข้าใจกลับไม่ใช่ศักยภาพทั้งหมดของหลัวซิวตลอดมา รวมไปถึงบัดนี้ศักยภาพที่หลัวซิวแสดงออกมาตั้งแต่เริ่มต้นกระทั่งถึงบัดนี้ก็ไม่ใช่ศักยภาพทั้งหมดของเขาเช่นกัน แม่นางฉีรูปร่างณบัดนี้ของเจ้างดงามกว่าอดีตมากๆหลัวซิวยิ้มพลางพูด การฆ่าคนไม่มีความรู้สึกอะไรต่อเขาแล้วในระหว่างที่โบกมือเขาก็โยนเปลวไฟสองก้อนออกไปแผดเผาศพจนสลายหายไปเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนยังไงอย่างนั้น เมื่อได้ยินคำพูดของหลัวซิว บนใบหน้าที่เรียวบางของชีอยู่หลงจึงแดงระเรื่อขึ้นมาก่อนที่นางจะพูดกดเสียงต่ำขออภัยด้วยนะศิษย์พี่เย่อดีตข้าถูกบีบให้จำใจต้องทำเช่นนั้น สาเหตุที่นางกล่าวขอโทษนั้นต้องเป็นเพราะนางไม่เปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของตนต่อหลัวซิวครั้นเมื่ออยู่ในดาราแห่งกาลเวลาอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก แต่ข้ารู้สึกสงสัยมากๆในเมื่อแม้แต่ข้าเองก็ยังดูวิธีการแปลงโฉมของเจ้าไม่ออกเหตุใดนางฉีชวงชวงนั่นถึงสามารถเจอตัวเจ้าติดต่อกันสองครั้งได้หลัวซิวถามอย่างรู้สึกสงสัยคำหนึ่ง เขาไม่ได้โทษที่ฉีอยู่หลงปิดบังหน้าตาหลอกตัวเองเนื่องจากเขาเองก็ทำเช่นเดียวกันมิใช่หรือ เป็นเพราะข้าประมาทมากเกินไป ข้าคิดว่าหลังจากแปลงโฉมแล้วทุกอย่างก็จะจบ แต่ทว่าสิ่งที่คาดไม่ถึงคือผู้คนในตระกูลฉีสามารถใช้สายเลือดมาผนึกออร่าและตำแหน่งของข้าได้ ฉีอยู่หลงพูดด้วยใบหน้าที่ขมขื่น ราวกับว่านางไม่อยากพูดถึงคำถามนี้มากเท่าไหร่นัก จึงก้มคำนับให้หลัวซิวแล้วพูดครั้งนี้ขอบพระคุณศิษย์พี่เย่มากๆที่ช่วยชีวิตข้าไว้อีกครั้งยู่หลงมีข้อเรียกร้องหนึ่งอย่างที่ไม่สมเหตุสมผลหวังว่าศิษย์พี่จะสามารถช่วยเหลือข้าได้ ข้ายุ่งมากๆหลัวซิวขมวดคิ้วลง แม้เขาจะถือว่ามีมิตรภาพต่อชีอยู่หลงอยู่บ้างแต่ทว่าสำหรับเขาแล้วการมุ่งหน้าไปยังมหาโลกายอดัมพรเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าญาติญาติเขายังรอให้เขาไปช่วยเหลืออยู่ ขอเพียงศิษย์พี่ยอมช่วยเหลือยู่หลงสามารถนำสมบัติชิ้นนี้มอบให้แก่ท่านได้ ชีอยู่หลงกัดริมฝีปากแล้วพลิกมือหยิบกล่องผ้าไหมที่มีสีสันลวดลายประณีตออกมาจากแหวนเก็บของหนึ่งใบด้านบนกล่องผ้าไหมที่มีสีสันลวดลายมีค่ายกลผนึกอยู่หนึ่งชั้น จึงส่งผลให้แม้แต่ตัวสำนึกก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังออร่าใดๆไม่มีทางทราบได้ว่าภายในกล่องผ้าไหมมีอะไร ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เรื่องค่าตอบแทน แต่อีก3ภายหน้าจะมีเรืออนัตตาลำหนึ่งที่มุ่งหน้าไปยังมหาโลกายอดอัมพรมาถึงภูเขาคุนหลุน ข้าจำเป็นต้องรีบไปหลัวซิวสายหน้าต่อให้สมบัติที่ชีอยู่หลงเอาออกมาจะล้ำค่ามากเพียงใด เขาก็ไม่สามารถเสียเวลาอยู่กับเรื่องนี้ได้อีกแล้ว ศิษย์พี่จะมุ่งหน้าไปยังมหาโลกายอดอัมพรหรือชีอยู่หลงรู้สึกตะลึงเล็กน้อยทว่านางก็ปล่อยวางได้อย่างรวดเร็วจากศักยภาพที่แข็งแกร่งและลึกลับของเขาต้องสามารถยืนหยัดอยู่ในมหาโลกได้อยู่แล้ว สถานที่แห่งนี้ไม่ได้ไกลจากภูเขาคุนหลุนมากนัก จากระดับความเร็วของศิษย์พี่ต้องไปถึงที่หมายภายในเวลา1วันอย่างแน่นอนหากเรื่องทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ศิษย์พี่น่าจะใช้เวลาไม่ถึง2วันก็สามารถช่วยข้าช่วยหานยู่ออกมาได้แล้วชีอยู่หลงรีบพูด หานยู่คือผู้ใดหรือหลัวซิวถามหากไม่ทำให้การมุ่งหน้าไปยังมหาโลกายอดอัมพรของตัวเองล่าช้าแล้วก็ใช่ว่าจะไม่สามารถช่วยเหลือนางได้เสมอไป นางเป็นลูกเลี้ยงของท่านพ่อข้าเองเจ้ากะเติบโตพร้อมกับข้ามาตั้งแต่เด็ก นางมีนามว่าหนิงหานยู่นางถูกคนในตระกูลฉีจับกุมตัวไปแล้ว ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ห่างจากเมืองคุนซาน 180,000 ไมล์ เมืองคุนซานคือเมืองที่ใหญ่อันดับ2ในโลกะดาราคุนหลุนและเป็นรองเพียงเมืองคุนซาน ขอเพียงศิษย์พี่สามารถช่วยน้องหานยู่ออกมาได้ แร่ชีวิตที่อยู่ภายในกล่องผ้าไหมนี้ก็จะเป็นของศิษย์พี่ชีอยู่หลงพูดเหมือนตัดใจให้ไม่ค่อยได้ แร่ชีวิต หลัวซิวแสดงสีหน้าตะลึงสมบัติธาตุชั้นยอดทั้งสี่อย่างการเวียนว่ายตายเกิดและห้วงเวลาหาพบได้ยากมากๆเพราะฉะนั้นสมบัติทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกฎทั้งสี่ประเภทนี้จึงล้วนล้ำค่ามากๆ เป็นเฉกเช่นเดียวกับแก้วห้วงเวลาที่มีขนาดเท่าเล็บมือก็มีมูลค่าแก้วเทลนับร้อยล้านชิ้นแล้ว ส่วนแร่ชีวิตนั้นก็คือสมบัติที่มีกฎชีวิตแฝงซ่อนอยู่นั่นเองมากกว่านั้นคือมันล้ำค่ากว่าแก้วห้วงเวลามาก ฮ่าฮ่า สามารถนำแก้วห้วงเวลามาจัดวางสีมาเพลาเพื่อทำให้ความเร็วในการฝึกตนรวดเร็วมากยิ่งขึ้นทว่าแร่ชีวิตกลับเป็นสิ่งของที่สามารถใช้มาคุ้มกันชีวิตได้ ความแข็งแกร่งของกฎชีวิตอยู่ที่การฟื้นฟูรักษาไม่ว่าจะเป็นสภาพบาดแผลที่สาหัสมากเพียงใดล้วนสามารถใช้กฎชีวิตมาบำรุงฟื้นฟูได้ เนื่องจากกฎชีวิตสามารถซ่อมแซมฟื้นฟูลายเส้นชีวิตที่ได้รับความเสียหายโดยตรงด้วยเหตุนี้จึงสามารถบรรลุเป้าหมายในการรักษาสภาพอาการบาดเจ็บให้หายขาดมีเพียงสภาพอาการบาดเจ็บที่รุนแรงเพียงอย่างเดียวก็คือสภาพอาการบาดเจ็บในวิญญาณอย่างรู้ซึ่งไม่สามารถใช้กฎชีวิตมารักษาให้หายได้ ทว่าหลัวซิวกลับทราบอยู่ว่าไม่ใช่กฎชีวิตไม่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บในวิญญาณอย่างรู้ได้แต่เป็นเพราะอาการบาดเจ็บของวิญญาณนั้นรักษาให้หายยากมากๆกฎชีวิตต้องบรรลุถึงระดับที่เพียงพอถึงจะมีความสามารถในการรักษาวิญญาณ แร่ชีวิตก็มีการแบ่งแยกระดับขั้นเช่นกัน แร่ชีวิตที่ดีที่สุดก็คือชั้นยอดเป็นสิ่งล้ำค่าที่เล่ากันว่าสามารถรักษาแม้กระทั่งวิญญาณอย่างรู้ที่แตกสลายแล้วให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ หลัวซิวพูดคำว่ามิน่าล่ะในใจเมื่อนั้นเส้นลมปราณบนร่างกายฉีอยู่หลงแตกหักไปแล้วเกือบครึ่งต่อมาผ่านไปไม่นานนักนางก็ฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพปกติเมื่อนั้นหลัวซิวก็ทราบแล้วว่าบนตัวฝ่ายตรงข้ามมีความลับซ่อนอยู่ดูจากบัดนี้แล้วนางน่าจะอาศัยแร่ชีวิตฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพปกติ ทว่าแร่ชีวิตนี้เป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับผู้อื่นแต่มันกลับไม่ค่อยมีค่าอะไรต่อหลัวซิวเลยยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ว่าตัวเขาเองก็ฝึกกฎชีวิตอยู่แล้วประสิทธิผลของร่างอมตะของเขายิ่งเทพกว่าแร่ชีวิตเสียอีก